พี่น้องประชาชนเรามีความหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ยังไงบ้าง ในการแก้ไขปัญหาเรื่องสินค้าเกษตรบ้างครับ
ไม่ถูกใจครับ
อืมมันเป็นยังไง
ผมใช่ใช่เพราะรัฐบาลชุดนี้ก็เหมือนกับรัฐบาลชุดเดิม
อืม
ฮะ
ก็ดีใจนะครับที่ท่านได้นั่งตรงนี้นะครับ ท่านมีความสามารถและท่านสามารถที่จะผลักดันนะครับของชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นทั่วประเทศนะครับ ก็ โดยความสามารถของท่านนะครับสนใจในแหล่งน้ำและก็ ความเป็นอยู่ของพี่น้อง เกษตรกรนะครับ ทั่วประเทศ
ตัวของผมเนี่ยเป็นตัวแทนเจ้าไร่เจ้านาอยากให้ท่านธรรมนัสเนี่ย ขึ้นไปดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อจะได้แก้ปัญหาให้เจ้าบ้าน ภายในตำบลบ้านสางและเจ้าบ้านเจ้าไร่เจ้านาเกษตรกรทั่วประเทศให้ได้อยู่ดีกินดีครับ ให้มีความเจริญมั่งคั่งครับเจ้าบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากได้ครับ